ค่ะ ข้อ 2 นะคะ โจทย์บอกว่าให้ universe เท่ากับเซตของ 0 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 คือ universe มีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ คือ 0 ถึง 8 และกำหนดให้เซต A เท่ากับ 0 2 4 6 8 เซต B เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 และเซต C เท่ากับเซตของ 3 4 5 6 นะคะ โจทย์บอกว่าจงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก โอเค การเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกก็ไม่มีอะไร มาดูเลยดีกว่าค่ะ ข้อ 1 ให้เขียนเซตของ A intersect กับ B นะคะ เซต A intersect กับ B intersect คืออะไรคะ intersect ก็คือส่วนตัวที่ซ้ำกันถูกไหมคะ A intersect กับ B ก็คือถ้าพูดเป็นภาษาแบบทางการ คือเซตของสมาชิกที่อยู่ใน A และอยู่ใน B เราก็มาดูโจทย์นี้ว่า มีอะไรอยู่ใน A กับ B เหมือนกันบ้างนะคะ เราก็จะเห็นว่าดูเทียบกัน A กับ B มีอะไรเหมือนกันไหม ไม่มีเลยใช่ไหมคะ ดู A มีแต่เลขคู่ B เป็นเลขคี่ ไม่ซ้ำกันเลยเวลาเราจะเขียนแบบแจกแจงสมาชิกเราก็เขียนได้ยังไง ก็คือเซตว่างไปถูกไหมคะ หรือ อย่างนี้ สรุปคือเซต A intersect กับ B เป็นเซตว่างนะคะ ข้อ 2 ให้เขียนแจกแจงสมาชิกของ B union กับ C union ก็คือเอา2สมาชิกของทั้ง2เซตมารวมกันนะคะ อย่างข้อนี้ก็คือเราจะเอาสมาชิกของ B กับของ C มารวมกันอยู่ในเซตเดียวกันเลย อันนี้ก็ union จะไม่ยากนะคะ ก็ดู B กับ C มีอะไรบ้าง B มี 1 3 มีอะไรคะ 4 มี 5 มี 6 มี 7 โอเค BUC ก็จะได้เซตของ 1 3 4 5 6 7 นะคะ มาที่ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 ให้เขียนแจกแจงสมาชิกของเซต B intersect กับ C นะคะB intersect กับ C เราก็มาดูว่า B กับ C มีอะไรซ้ำกันบ้าง เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามี 3 มี 5 มี 3 กับ 5 2 ตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะแจกแจง B intersect กับ C ได้ว่ามีเซตของ 3 กับ 5 นั่นเอง โอเคนะคะ ต่อมา ข้อ 4 ข้อ 4 ให้เขียน A intersect กับ C เราก็มาดูว่า A กับ C เนี่ย เหมือนเดิม มีอะไรซ้ำกันบ้าง นี่คือเซต A นี่คือเซต C ถูกไหมคะ เราก็เห็นว่า อ้าว A มี 4 C มี 4 A มี 6 C มี 6 มี 4 กับ 6 ใช่ไหมคะ เราก็เขียนเซตของ 4 6 เราก็จะได้แล้วค่ะว่าเซต A intersect กับเซต C จะได้เซตของ 4 กับ 6 นะคะ ดูข้อ 5 ข้อ 5 ให้เขียนเซต C complement C complement complement ก็คืออะไรคะ ก็คือเซตที่ไม่เอา C คืออะไรที่อยู่ใน C เราก็ไม่เอาใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าใน universe เนี่ย มี0ถึง8แต่ C มีอะไร C มี 3 C มี 4 C มี 5 C มี 6 ใช่ไหมคะ เราไม่เอา 3 4 5 6 เราก็เอาตัวที่เหลือใน universe ที่ไม่ใช่ 3 4 5 6 ก็คืออะไรคะ 0 1 2 3 4 5 6 ไม่เอาใช่ไหมคะ ก็เหลือ 7 8 เราก็จะได้ว่าเซต C complement ก็คือเซตของ 0 1 2 7 8 นั่นเองค่ะ โอเค ข้อ 6 ข้อ 6 ย่อยข้อสุดท้าย C intersect กับ A complement C ขอโทษค่ะ C complement intersect กับ A อ่ะ อันนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมคะ คือ intersect complement เนี่ย คือเราจะทำได้ 2 วิธีนะคะ ก็คือว่า 1 เราก็หาเป็นว่าเอา C หา C complement เราได้เซต C complement ใช่ไหมคะ คือเซตนี้ แล้วเราก็รู้เซต A ที่โจทย์กำหนดมาให้คือเซตนี้ เราก็สามารถหาส่วนที่ซ้ำกันของ 2 เซตนี้เลยก็ได้ อ่ะ ลองทำวิธีแรกก่อน ดูว่าเซต C complement คือ 0 1 2 7 8 ใช่ไหมคะ ที่เราหาไปเมื่อกี้ ส่วนเซต A ที่โจทย์กำหนดให้คือ 0 2 4 6 8 ดูว่ามีอะไรซ้ำกันบ้าง มี 2 ใช่ไหมคะ มี 2 ที่ซ้ำกัน อ่ะ มี 0 ด้วย มันก็คือเซตของ 0 กับ 2 มีอะไรอีกไหมคะ มี 8 ใช่ไหมคะ มี 8 เราก็จะได้ว่าเซต C complement intersect กับ A ได้อันนี้นะคะ แต่ว่า อ่ะ กฎของการ intersect complement นะคะ จากที่เราเคยรู้กันว่า A intersect กับ B complement จะเท่ากับเซต A ลบเซต B ใช่ไหมคะ ก็คือ อันนี้คือ universe อันนี้คือ A นี่คือ B ใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าเราดูที่ว่า A คือตรงนี้ใช่ไหมคะ B complement B complement คืออะไร B complement ก็คือข้างนอก B ที่ไม่เอา B อ่ะใช้สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ทะแยงอีกด้านหนึ่ง B complement คืออันนี้ใช่ไหมคะ คือสีน้ำเงิน A คืออันนี้ เรามาดูว่าส่วนที่ทับกันเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันคือตรงนี้ ใช่ไหมคะ มันก็คือเซต A ลบเซต B มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ ก็คือตรงที่เป็น A และไม่มี B นั่นเอง ค่าเท่ากันใช่ไหมคะ ก็คือดังนั้นข้อ 6 เนี่ย มันจะเท่ากับอะไร มันก็จะเท่ากับเซต A ลบเซต C ใช่ไหมคะ เซต A ลบเซต C คืออะไร อ่ะ เราดู A ที่โจทย์กำหนดให้คืออันนี้ C คือ A คือ 0 2 4 6 8 C คือ 2 3 4 3 4 5 6 เซต A ลบเซต C ก็คือเซต A ที่ไม่มี C C มี 3 C มี 4 ดังนั้น A ก็ต้องไม่เอา 4 ใช่ไหมคะ ไม่เอา 6 ดังนั้นก็จะเหลือแค่ 0 2 กับ 8 เท่ากันใช่ไหมคะ จะเท่ากันกับเซตนี้คือ 0 2 กับ 8 ก็คือเป็นการพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งว่า C complement intersect กับ A จะเท่ากับ A ลบ C นะคะ โอเค อันนี้คือโชว์ให้ดูว่าทำได้ 2 วิธี ข้อ 2 ก็สรุปแล้วนะคะ ข้อ 2 เนี่ย ก็เขียนแจกแจงสมาชิกง่ายๆ หลักมันก็จะมีอยู่แค่ว่า เราก็ต้องท่องให้ได้ว่ามันจะมีการกระทำการระหว่างเซตนะคะ มันจะมี A union กับ B อันนี้คือ union นะคะ มี A intersect กับ B มี A complement ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้นะคะ ดังนั้นการเอามาทำอะไรกัน A complement ก็คือเขียนง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ universe ลบกับ A นั่นเองค่ะ พอเรารู้หลักตรงนี้ว่า A union กับ B คือเอาสมาชิกของ A กับ B ที่มีเหมือนที่มีทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ในเซตเดียวกัน A intersect กับ B ก็คือสมาชิกกับ A กับ B ที่มันซ้ำกันนะคะ ส่วน A complement ก็คือไม่เอา A เอา universe of A หลักๆก็มีแค่นี้แหละค่ะ อันนี้คือคำตอบ ให้ดูชัดๆอีกทีคำตอบข้อ 1 ข้อ 6 นะคะ ค่ะ ข้อ 7 นะคะ C complement intersect กับ B อ่ะ ก็จากเมื่อกี้ทำง่ายๆเลยนะคะ เราก็คือจะเอา B ลบ C ก็ได้ อ่ะ เราก็รู้มันคือ B ลบ C ใช่ไหมคะ หรือเราจะเอา C complement มา intersect กับเซต B ก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้จะทำแบบ B ลบ C บ้าง จะทำแบบ B ลบ C ให้ดูว่า อ่ะ เราก็จะเห็นว่าเซต B คือ 1 3 5 7 เซต C คือ 3 4 5 6 เราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ B ลบ C คืออะไร เราก็เอาใน B แต่ไม่เอาใน C ใช่ไหมคะ เราก็เห็นว่า B กับ C เนี่ยมีซ้ำกันก็คือ 3 กับ 5 ดังนั้นเราก็ไม่เอา 3 กับ 5 เพราะมันอยู่ใน C ถูกไหมคะ เราก็จะเอาแค่ 1 กับ 7 ก็จะได้เซตของ 1 กับ 7 นั่นเอง ส่วนข้อ 8 A intersect B union กับ B อ่ะ วิธีแรกนะคะ เราก็หาก่อนเลยว่า A intersect กับ B ได้เซตได้อะไรนะคะ จากข้อ 1 ที่เราทำไปแล้ว A intersect B เท่ากับเซตว่าง หรืออ่ะ เรามาดูที่โจทย์ก็ได้ การยืนยัน ว่า A กับ B เนี่ยไม่มีอะไรซ้ำกันเลยใช่ไหมคะ ดังนั้น A กับ B จะกลายเป็นเซตว่าง A intersect B ก็จะเท่ากับเซตว่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น A intersect B union กับ B จะเท่ากับเซตว่าง union กับ B อ่ะ เซตว่าง union กับ B ได้อะไรคะ เซตว่าง union กับเซตอะไรก็ตาม ก็จะได้เซตเดิมใช่ไหมคะ ตอบข้อนี้ก็คือตอบเซต B นั่นเองค่ะ ตอบเซต B ก็คืออะไร เซตของ 1 3 5 7 อ่ะ B เท่ากับเซตของ 1 3 5 7หรือวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 ก็คือเราจะเอาเซต B เนี่ยเข้า union เข้าไปกระจายใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น A union กับ B เอาอันนี้นะคะ กระจายเข้ามา intersect กับ B union กับ B B union กับ B ได้อะไรคะ ก็ได้ B เราก็จะได้เป็น A union กับ B intersect กับ B ใช่ไหมคะ เรามาดูว่าเซต A กับเซต B เนี่ย สังเกตนะคะว่า A กับ B เนี่ย มา union กันจะได้ universe 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช่ไหมคะ แปลว่า A union กับ B ได้ universe ข้อนี้ก็จะได้ universe intersect กับ B universe intersect กับ B ได้อะไรคะ universe intersect กับเซตอะไรก็ตาม ก็ได้เซตนั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเซต B เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่ามันเท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเซต B นะคะ ข้อ 8 เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 นั่นเองค่ะ ก็เราจะสรุปได้เพิ่มนะคะ จากเมื่อกี้ ที่สรุปไปว่าหลักการนะคะมี3อันนี้เราก็จะเพิ่มมาว่า A intersect กับเซตว่างจะได้เซตว่าง A union กับเซตว่างจะได้ A universe intersect กับ A จะได้ A universe union กับ A จะได้ universe ก็คือ เซตว่างมันคือเล็กๆใช่ไหมคะ intersect เอาส่วนที่ซ้ำเซตว่างมันไม่มีอะไรเลย ดังนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่ซ้ำกับ A เลยแน่นอนก็จะได้เซตว่าง เซตว่าง union กับ A เซตว่างมันไม่มีอะไรใช่ไหมคะ พอเอามารวมกับ A มันก็จะได้ A เหมือนเดิม มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Universe ก็เหมือนกันค่ะ คือ A เนี่ยเป็น subset ของ Universe ใช่ไหมคะ A มันอยู่ใน Universe ดังนั้นตัวที่ซ้ำกันเนี่ย มันก็คือ A ทั้งหมด ส่วน Universe Union กับ A A อยู่ใน Universe อยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเอามา Union กันเนี่ย มันก็จะได้ Universe ตัวเดิมนั่นเอง โอเคค่ะ หลักการของการทำโจทย์ในข้อ 2 นะคะ ก็จะมีอยู่เท่านี้